ประเทศไทยเศรษฐกิจตกต่ำในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง ประเทศลาวเป็นประเทศแรกที่ไม่ขอรับเงินบาทจากประเทศไทย แต่ทุกวันนี้เศรษฐกิจในลาวตกต่ำเงินเฟ้อ แต่คนไทยยังใจดีที่รับแรงงานจากประเทศลาวที่ไปทำงานในฝั่งไทยนั่นเอง สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องเนาะ กราบทักทายสวีดัสสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุผู้สุคนครับ ที่กำลังติดตามนะครับเนาะช่องของข้าพเจ้าบ่าวนุครับพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมครับฝากเป็นกำลังใจนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ครับพี่น้องเพื่อสนับสนุนนะครับเนาะในการทำคลิป ก็คือมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะเราจะมาเว้ากันในเรื่องราวที่ว่าเป็นหยังพี่น้องก็คือในในช่วงก่อนเนาะครับเนาะในอดีตพู้นแหละอันนี้ก็จะขอเว้าแบบว่าอ่าเป็นมุมมองของบ่าวนุเองครับพี่น้องเนาะเป็นคนลาวคนหนึ่งอาจจะในช่วงวิกฤตอ่าต้มยำกุ้งเนาะครับเนาะบ่าวนุอาจจะกำลังเกิดหรือว่าอะไรน่าจะแบบก็คือประมาณบางครั้งบ่าวนุอาจจะกำลังเกิดพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนั้นก็ประมาณปีสองห้าสี่ศูนย์บ่ครับเนาะก็คือเป็นอ่าวิกฤตต้มยำกุ้งครับ ประมาณปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเนาะครับพี่น้องเนาะก็คือแบบในช่วงนั้นอาจจะเป็นบ่าวนุอาจจะยังน้อยหรือเปล่าครับเพราะว่าประมาณยี่สิบกว่าปีหลังเนาะครับเนาะที่ว่าปีสี่สิบนั่นเองซึ่งว่าประเทศไทยพี่น้องวิกฤตหนักเนาะซึ่งว่าวิกฤตต้มยำกุ้งหลายๆคนอาจจะรู้ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าคนดูหนังอาจจะรู้ดีว่าวิกฤตต้มยำกุ้งคืออะไรก็คือประเทศไทยพี่น้องเนาะแบบว่าวิกฤตหนักพี่น้องเนาะในช่วงนั้นก็แบบว่าประมาณนี้ครับพี่น้องข้าวยากหมากแพงอะไรต่างๆนานาเนาะที่ว่าสินค้าก็รู้สึกว่าแบบว่าผันผวนพี่น้องเนาะค่าเงินมันก็แบบประมาณช่วงนั้นมันก็ยุ่งยากปากหมองแหละพี่น้องในช่วงนั้นเนาะก็คือประเทศไทยเพิ่นค่อนข้างว่าหนักพี่น้องเนาะเพราะว่าก็คือขอบอกเลยพี่น้องประเทศลาวเนาะก็คือช่วงนั้นบ่าวนุไปเห็นคอมเมนต์นี่แหละซึ่งว่าหลายๆคนเนาะครับเนาะมาคอมเมนต์ในช่องว่าโอ้บ่าวนุอ่าประเทศไทยประเทศไทยก็เป็นเหมือนกันนะเพราะว่าประเทศลาวในยุคปัจจุบันเหมือนฝั่งไทยที่วิกฤตต้มยำกุ้งอ่าก็ซึ่งว่าประเทศลาวพี่น้องเนาะเป็นประเทศแรกที่บ่รับเงินบาทเนาะครับพี่น้องอันนี้ก็เข้าใจอยู่ครับเนาะว่าแบบว่าความรู้สึกของคนที่กำลังแบบกำลังแบบเหมือนอ่าก็คือปัจจุบันนะครับพี่น้องประเทศลาวเราเป็นจั่งใดเหมือนแบบเออต้องหาที่พึ่งครับประมาณนี้เลยครับพี่น้องแบบว่าต้องหาทางออกครับก็คือประเทศไทยเนาะครับเนาะเพิ่นก็แบบแก้ไขปัญหาได้หลายอย่างแต่ว่ามีประเทศหนึ่งที่ว่าบ่แปลกใจเลยเป็นหยังคนญี่ปุ่นหรือว่าคนไทยเขาเจ้าคนไทยทำไมถึงรักคนญี่ปุ่นมากพี่น้องเพราะว่าเนาะครับเนาะช่วงวิกฤตหนักญี่ปุ่นครับพี่น้องเนาะคนญี่ปุ่นยื่นมือเข้ามาช่วยคนไทยอันนี้บ่แปลกใจเด้อครับพี่น้องเป็นหยังบ่าวนุจึงจึงแบบเห็นในมุมมองหลายๆอย่างเนาะครับเนาะที่ว่าญี่ปุ่นมาช่วยคนไทยในการที่ว่าผูกมิตรไมตรีกันพี่น้องเห็นเห็นนำกันเลยว่า ก็คือเนาะครับเนาะ ญี่ปุ่นเขาเจ้าแบบมอบรถมอบหยังให้อะนะพี่น้อง เพราะว่าก็คือมีน้ำใจต่อกัน ก็คือประเทศญี่ปุ่นเนาะครับเนาะ ยื่นมือเข้ามาช่วยประเทศไทยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้อง จึงเฮ็ดให้เศรษฐกิจเขาเจ้าแบบ ก็แบบคนไทยเขาเจ้าร่วมมือร่วมใจกันนะพี่น้องเนาะ จึงมาเฮ็ดให้บ้านเมืองเพิ่นจึงพัฒนาขึ้นมาเท่าทุกมื้อนี้ครับเนาะ แต่ว่าสิ่งที่บ่าวนุแบบ ก็คือเฮาบ่ฮู้ครับพี่น้อง บ่าวนุก็เป็นคนรุ่นใหม่ใหญ่หลังเนาะครับ ถ้าว่าพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี บ่คอมเมนต์ บ่าวนุก็บ่ฮู้ว่า เออ วิกฤตหนักคือแบบต้มยำกุ้งอะนะพี่น้อง วิกฤตต้มยำกุ้งคือ อ่า ประเทศไทยก็ค่อนข้างว่าหนักแหละพี่น้อง แต่ว่าประเทศลาวเนาะ บ่รับเงินบาทพี่น้อง ก็แบบนี้แหละครับเนาะ ซึ่งว่าเพิ่น เฮาวิกฤตหนักเพิ่นยังรับแรงงานนะครับพี่น้อง เฮา เฮาวิกฤตหนักเพิ่นยังรับแรงงานที่ว่าไปทำงานอยู่ฝั่งนั้น แต่ว่าประเทศเฮาเนาะครับเนาะ ซึ่งว่าเพิ่นวิกฤตตอนนั้นเพิ่นก็แบบว่าน่าจะบ้านใกล้เรือนเคียงล่ะพี่น้องเนาะ ประเทศใดที่แบบ เออ พอพึ่งพาอาศัยได้เพิ่นก็น่าจะแบบ อ่า แบบว่าก็ต้องพึ่งพา แต่ว่าฝั่งลาวเฮาครับบ่รับเงินบาทเนาะครับเนาะ มันก็เห็นหลายๆคนคอมเมนต์ว่า โอ้โฮ คนลาวตอนนั้นแบบไม่เห็นคนไทยเลยครับพี่น้อง มีแต่คนญี่ปุ่นเท่านั้นที่เห็น อยากให้เบิ่งครับพี่น้องเนาะ ในยุคปัจจุบันบ่าวนุเชื่อกล้าเว้าเลยว่าในยุคปัจจุบันนะพี่น้องเนาะ คนลาวคือแบบเบิดทางไปอีหลีครับเนาะ เบิดทางไปเลย แบบเหมือนจุกอกทุกอย่างครับพี่น้อง เรื่องเศรษฐกิจเนาะครับเนาะ เงินเฟ้อแบบ บ่แม่นว่าสิแบบมาเว้าดูถูกบ้านตัวเองดอกพี่น้อง แต่ว่าอยากให้เบิ่งความเป็นจริงว่า เฮาหาวิธีแก้ไขครับพี่น้อง ในยุคปัจจุบันก็คือคนลาวแบบหนัก หนักครับเนาะ เรื่องเงิน เรื่องค่าครองชีพนี่แหละพี่น้อง เรื่องอะไรต่างๆนานาที่แบบ อ่า เหมือนเห็นนำกันเนาะ แบบว่าหลายๆคนเลย ปัจจุบันนี่ครับพี่น้อง หลายๆคนแบบ อ่า ข้ามไปฝั่งไทย ก็คือในยุคปัจจุบันพี่น้องจะเห็นแบบ อ่า ยูทูบเบอร์เนาะ อาจจะเห็นอยู่หลายคนครับที่ว่าแบบเบิดทางไปแล้วพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านเฮามันก็ค่าเงิน คิดเบิ่งครับเนาะ ในยุคปัจจุบันเงินบาท เงินบาทของประเทศไทยพี่น้อง หนึ่งพัน บาทเนาะ ถ้าว่าเป็นเรทที่เฮาแลก เหมือนแบบแม่ค้าชาวขายขายของ แลกเอาเงินบาทไปซื้อของก็ประมาณ เจ็ดพัน บาท เท่ากับ เจ็ดแสนกับสามหมื่น กีบ สี่หมื่น กีบพี่น้อง ถ้าว่าแลกเหมือนคนไทยมาเที่ยวเนาะครับเนาะ แลกเอาเงินกีบก็จะได้ประมาณ เจ็ดแสนกับ อ่า สองหมื่น กีบนี่แหละครับเนาะ ก็คือทุกมื้อนี้นะ คนลาวหลายๆคนพี่น้องเนาะ จะเห็นกันเลยว่าคนลาวเริ่มบ่ไหวพี่น้องเนาะ เพราะว่าค่าเงินมัน มันหนักแล้วครับเนาะ ค่าเงินมันหนัก ก็ต้องขอพึ่งพาคนไทยก่อน แต่ว่านี่แหละครับ คนไทยเขาเจ้ายังใจดีเนาะ ยังรับแรงงานบ้านเฮา ถ้าว่าเพิ่นบ่รับแรงงาน บ่าวนุคิดว่า โอ้โห แบบยิ่งจะจุกหนักกว่านี้พี่น้อง เพราะว่าก็คือมันหาทางออกยากแล้วครับเนาะ เพราะว่าเงิน ค่าเงินบ้านเฮามันหนักหลาย แล้วก็บวกกับค่าครองชีพหรือว่าอาหารการกิน ก็คือ อ่า บ่าวนุไปกินเฝอพี่น้องเนาะ เฝอแบบ อ่า ก็คือหลายๆคนอาจจะฮู้ว่าเฝอข้าวเปียกหรือว่าอาหารต่างๆที่แบบราคาปกติแต่ก่อนจานละ สองหมื่น ห้าหมื่นห้าพัน กีบ หรือว่า สองหมื่น กีบพี่น้อง แล้วก็ขึ้นเป็น สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน ก็คือมันขึ้นแบบเท่าโต คิดเบิ่งครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องขึ้นพี่น้อง เพราะว่าสินค้าแบบส่วนหลายบ้านเฮานำเข้าเนาะครับเนาะ นำเข้าจากประเทศไทยมาแล้วก็มาขายต่อพี่น้อง คิดเบิ่งว่าเรตเงินเนาะครับเนาะ เงินก็ต้องเป็นเงินของประเทศไทย เรตเงินแบบก็ต้องได้สู้พี่น้องเนาะ สู้เอาเงินบาท แม่ค้าชาวขายนี่เขาเจ้าจะมักเงินบาทหลาย ถ้าว่าคนไทยหรือว่ามาเที่ยวไทยเนาะครับเนาะ มาเที่ยวลาว คนไทยมาเที่ยวลาว เขาจะแบบว่าขอแลกเงินเด้อพี่น้อง จะอยู่แถวร้านเนาะ เห็นนำกันเลยว่าคนที่แลกเงินน่ะ ส่วนหลายแม่นแม่ค้าชาวขายพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าเหมือนแบบเอามา อ่า เงินบาทน่ะมา มาปล่อยต่อพี่น้อง ก็คือแลกเงินจากคนไทยมาแล้ว หรือว่าในคนลาวที่เข้ามาฝั่งไทยเนาะครับเนาะ เขาจะแลกเอา เพราะว่ามันได้ มันได้เรตที่ต่ำ แล้วก็เขาจะมาแลกให้คนที่จะได้เงินบาทน่ะ เขาจะได้แบบ เขาจะเพิ่มเรตเป็นเรตสูงกว่านั้นนะครับ นี่นะครับพี่น้องเนาะ อยากให้เบิ่งเลยว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า ถ้าว่าในยุคปัจจุบันเนาะครับ คนลาวบ่มีประเทศไทยในการที่ว่าขอพึ่งพาอาศัยในการทำงาน หลายแสนคนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้เกือบ บ่รู้สึกว่ามัน ถ้าว่าแรงงานอีหลีนะครับพี่น้อง แรงงานตัวจริงเลยที่แบบว่าถูกกฎหมายแหน่ ผิดกฎหมายแหน่ คิดว่าน่าจะประมาณหลักล้านกว่าคนเนาะครับเนาะ ที่ว่าเห็นตัวเลขครับพี่น้องเนาะ ที่ว่าแจ้งแรงงานที่ผิดกฎหมายกับแรงงานที่ถูกกฎหมายนะ แม่นประมาณ หกแสน คน แต่ว่าบ่รู้สึกว่าน่าจะหลายกว่าหั้นเนาะครับเนาะ เพราะว่าในยุคปัจจุบันนี่เห็นแบบแต่ละบ้านก็แบบเว้าเสียงเดียวกันว่าบ่ไหวกับค่าเงินพี่น้อง บ่ไหวกับเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ เพราะว่าเฮ็ดเงินเฮ็ดอ่าทำงานบางคนเนาะพี่น้อง เฮ็ดงานในเมืองอะนะ ซึ่งว่าค่าเงินต่างๆมันก็แบบยิ่งอ่าค่าเงินต่ำเนาะครับเนาะ ค่าแรงก็ยิ่งได้ถูกครับพี่น้อง เพราะว่ามันจ่ายเป็นเงินกีบเนาะครับเนาะ แต่ว่าการอ่าซื้ออาหารในการอุปโภคบริโภค การไปอ่าไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปต่างๆนานา มันก็ต้องใช้เงินบาทบางเทื่อก็คือซื้อสินค้าบ่หรือว่าค่าพักนั่นนี่เนาะครับเนาะ ก็แบบส่วนหลายแม่นอาหารแหละพี่น้อง เพราะว่ามันอาหารคือนำเข้าเนาะครับเนาะ อาหารหลายๆปัจจัยนำเข้าจากประเทศไทยพี่น้อง อาหารการกิน อันนี้บ่าวนุเข้าใจคนไทยเลยครับพี่น้อง ในในช่วงอ่าวิกฤตอ่าต้มยำกุ้งเนาะครับเนาะ ที่ว่าหลายๆคนออกมาแชร์นำกันว่า การที่ว่าประเทศไทยครับพี่น้องเนาะ เพิ่นในยุคปัจจุบันเพิ่นยังใจดีกับเรานะ ที่ว่ายังรับแรงงานจากเราพี่น้อง ยังรับแรงงานเนาะ ที่ว่าหลายๆคนขอพึ่งพาเพิ่นอ่ากล่าวไว้เลยครับพี่น้อง ในยุคปัจจุบันเนาะ คนลาวในตอนนี้แบบสุดอ่าก็คือมุ่งหวังแม่นประเทศเดียวคือประเทศไทย แล้วก็ประเทศแรกเด้ที่เขาเจ้าไปตอนนี้ก็คือประเทศไทย แต่ว่าคนที่แบบมีปัจจัยหรือว่ามีอ่าความรู้หน่อยก็อาจจะไปต่างประเทศพี่น้อง ไปญี่ปุ่นบ่ไปเกาหลีบ่เนาะ ที่ว่าเขาเจ้ามีอ่าได้เรียนภาษา แต่ว่าคนทั่วไปก็ต้องแบบประเทศที่เข้าง่ายที่สุดพี่น้องแม่นประเทศไทยเนาะ เพราะว่าภาษาก็คล้ายๆกันเลยพี่น้องคล้ายๆอ่าภาษาก็คล้ายๆกันเนาะครับเนาะ อาหารการกินก็ล้วนแต่แม่น อย่างแบบไม่แตกต่างกันมากครับ แล้วก็เข้าไปง่ายครับเนาะ มีมีบัตรสปอร์ตอ่ามีค่ารถก็เข้าไปได้พี่น้องบ่ได้ใช้ทุนอิหยังมากมายเนาะเข้าไปแล้วก็เหมือนไม่ได้เรียนอะไรมากครับภาษาอ่าการพูดคุยกันก็เข้าใจอ่าเข้าใจกันง่ายเนาะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องเนาะเป็นเป็นจุดสำคัญที่ว่าเป็นหยังคนลาวจึงขอพึ่งพาประเทศไทยญ้อนว่าภาษาคล้ายๆกัน ภาษาปากเว้าที่แบบบ่มีล่ามแปลก็ได้แต่ว่าประเทศอื่นต้องมีความรู้แล้วก็ต้องมีเงินเนาะจึงจะไปได้บ่ว่าจะเป็นอ่าแถวเกาหลีบ่หรือว่าแถวญี่ปุ่นต้องหนึ่งต้องเรียนภาษาก่อนเตรียมภาษาหนึ่งปีสองปีพี่น้องจึงแบบเขาเจ้าจะคัดเลือกไปเนาะถ้าไผมีความรู้เรื่องภาษาก็ผ่านเสังผ่านก็แม่นไป แต่ว่าฝั่งไทยพี่น้องไม่ได้เตรียมภาษาอะไรเนาะก็คือทำบัตรสปอร์ตเล่มเดียวมีเงินนิดหน่อยพี่น้องไปแล้วก็มีงานรองรับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนี่ครับพี่น้องเนาะเป็นจุดใจหนึ่งที่แบบบ่าวนุหรือว่าคนรุ่นใหม่ที่ออกมาแชร์นำกันว่าโอ้เพิ่นยังประเทศไทยยังมีอ่าที่แบบมีความเมตตาต่อคนลาวเราในในยุคปัจจุบันที่ว่าเพิ่นยังรับแรงงาน ซึ่งว่าในยุคอ่าเหมือนแบบในอดีตที่ว่าคนลาวเราแบบเหมือนประเทศลาวเนาะครับเนาะไม่เป็นประเทศแรกพี่น้องอันนี้ในช่วงประเทศไทยที่ว่าวิกฤตหนักเนาะครับเนาะในเศรษฐกิจที่แบบว่าวิกฤตหนัก ในช่วงอ่าวิกฤตต้มยำกุ้งประเทศลาวไม่ขอรับเงินบาทพี่น้องแต่ว่าในทุกวันนี้เงินบาทคือเงินที่แบบคนลาวโหยหามากที่สุดพี่น้องเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ว่าสินค้าเนาะครับเนาะสินค้าที่แบบว่าเป็นปัจจัยแรกที่ให้คนลาวต้องอ่าถือเงินบาทไว้ในครอบครอง และก็สิ่งสำคัญพี่น้องเนาะก็คือนี่แหละเรื่องของเงินบาทแข็งค่าถ้าว่าผู้ใดถือพี่น้องคิดเบิ่งว่าถ้าว่ามีเงินบาทในตัวแบบค่าเงินมันเหมือนแบบไล่ทองคำไปแหล้วพี่น้องทองคำมันยังบ่เท่าแหล้วบ่รู้แต่ว่าทองคำมันยังมันยังมีค่าลดแต่ว่าเงินบาทนี่แบบว่าค่ามันไม่ค่อยตกส่วนหลายแล้วค่าเงินบาทจะอยู่นิ่งเลยครับเนาะเพราะว่ามันแบบหมุนเวียนเนาะครับเนาะเงินบาทคือแบบคนลาวต้องการหลายที่สุดในยุคปัจจุบันบ่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินเรื่อง อ่าอุเครื่องอุปโภคพี่น้องเครื่องบริโภคต่างๆแล้วก็บวกกับการอ่าใช้สอยพี่น้องเป็นเครื่องรถยนต์บ่ครับหรือว่าอ่าทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้องคนลาวนิยมใช้มอเตอร์ไซค์ครับเนาะของคนไทยแล้วก็รถยนต์รถไถนาต่างๆก็แม่นล้วนแต่แม่นอ่านำเข้าจากประเทศไทยก็แม่นล้วนแต่อยากได้เงินไทยพี่น้องเพื่อการเป็นหยังครับเพื่ออะไหล่ครับเนาะอะไหล่หรือว่าอ่ายาฆ่าแมลงต่างๆเนาะครับเนาะในช่วงที่แบบว่าในยุคปัจจุบันก็คือในตอนนี้ก็แม่นช่วงลงไร่ลงนาพี่น้องก็ต้องมีปุ๋ยมีอะไหล่รถนั่นนี่เนาะก็แม่นเงินบาทคือเป็นปัจจัยหลักที่คนลาวเราโหยหามากที่สุดนี่แหละครับพี่น้องก็คือบ่าวนุคนรุ่นใหม่ใหญ่รุ่นเนาะที่แบบเข้าใจคนไทยในช่วงที่ว่าเศรษฐกิจเพิ่นช่วงนั้นตกต่ำแบบว่าเออวิกฤตต้มยำกุ้งเนาะครับเนาะเกิดจากหลายปัจจัยที่ว่าอ่าน่าจะเกิดจากทุนระหว่างประเทศหรือว่าทุนสำรองประเทศเพิ่นตอนนั้นเพิ่นบ่หลายแต่ว่าตอนนี้คือประเทศไทยมีทองคำสำรองพี่น้องแบบโอ้โฮเยอะสุดเนาะครับเนาะในอาเซียน ถือว่าเงินสำรองหลายๆที่แบบเพิ่นเหมือนแบบวิกฤตที่แบบเป็นตัวอย่างเพิ่นยังผ่านมาได้พี่น้องแต่ว่าเราในยุคปัจจุบันเนาะประเทศลาวบ่าวนุเชื่อว่าถ้าว่าเอาแบบอย่างไทยหลายก็คือสิดีพี่น้องก็มีแต่ว่าอ่า ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนพี่น้องเนาะ ก็คือหลายๆ คนไปสู้งานฝั่งไทยก็ขอให้ทุกคนเนาะครับเนาะ แบบว่าเก็บเงินเก็บคำตั้งโตพี่น้อง เพราะว่าในยุคปัจจุบันมันแสนที่จะยากในการที่ว่าเฮาจะตั้งโตเฮ็ดอ่าอย่างใดอย่างหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าค่าเงินมันอ่อนแฮงหลาย ก็คือมุ่งหวังอย่างเดียวก็คือประเทศไทยครับเนาะ โอเคครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ อี พี นี้ก็สิประมาณนี้ครับ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดเนาะ ข้าพเจ้าก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ขอลาตัวไปก่อนครับ สบายดี สวัสดี